อ๊บอ๊บ สองตัวสองตัว มาแล้วมาแล้ว ตามเก็บภาพ เส้นเบียบจากตัวแล้วนะ สองตัวทีเดียวเลย ตัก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 เฮ้ย มาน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 
ไอ้นี่ออกแก่เบีย
เฮ้ยมาแล้วเส้นเบียบมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้ว ตัว เจ๊กลี่เคียงหมูกระถือเด้อพุ่นสองตัวเลย มัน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  ยกจนตะเวนตกดินละมือเนี่ย
เนี่ย
บ่ได้ถือสมือเด้อบ่ได้หมานสมือพุ่นอ่ะ
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวอ่ะโอ้
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
ปลา มันถือที่ละหลายตัวครับว่ามันถือที่ละตัวมันก็เลยได้หลาย
ชั่วโมงเดียว ไม่ตกเลยยังไหลมาก
เสียนออบหลังจากที่ปลาแหกมือย้อนะครับมันมีมือย้อตัก เอาเสียห่อปลาแล้วมาเด้อ <laughs> เสียห่อปลา เสียนออบไม่แล้ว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 อุ้ยหลายตัวหลายตัวหลายตัวสามตัว ตัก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 
สามตัวสามตัว
งานนี้เสียนหยอเพลินฮอดคำหุ่นแล้วครับ พอได้ถึกซุ้มือ โดนโดนที่ศพจังหวะ มาแล้วลี่เขียงหมูเอาแล้วหลายตัวหลายตัวกระโดดหยงเหยงกระโดดหยงเหยงเอ้ยกระโดดหยงเหยง กระโดดหยงเหยง เซียนลี่เขียงหมูนะครับ เสียนอ้อมเสียนอ้อมเสียนอ้อมมือเปล่ามือเปล่าเสื้อก็ไม่มีใส่เพราะเอาเสื้อใส่ปลาครับ <laughs> ย้อนเสียงกับด้านใครดูว่าเสียนอ้อมถึงปลาเทือสามสี่ตัวแล้วครับเป็นฝูง โอ้เซนลี่เขียงหมูเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สามตัว
ย่างลองมันแล้วอันนี้เดี๋ยว
มาเป็นฝูงเซนลี่เขียงหมูครับสามตัวทีเดียวเลย คำเราปลาก็ยังถือเรื่อยๆอยู่ครับ มาเรื่อยๆ เสียงออบเรียกร้องแล้วครับท้ายย้อนเสียงกระท้ายให้จังน้อยอยากออกโทษทัศน์ เห็นมืดๆก็เอาละเสียงออบถือปลาดีถึงมือยอบ่มี ถอดเสียใส่บัดนี้เขียวก็ขาดเอา ตัวหลายตัวหลายตัวอืออู้อู้
โอ้ยยังไง
อู้นั่นละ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 มีออกแบบนั่นละ <laughs> โอ้ยไงนั่นละ
อุ้ยดูเลย
ทีเดียวหลายตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเออ เออ มีแต่ตัวละโลเลยครับ จากโตนะ ตัวละโลตัวละโลเลยครับมาทีเดียวมาคูเลย เอ็น ปนินใหญ่ปนินใหญ่ มาคู่มาคู่ มาคู่ มาแล้วมาแล้วสวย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  สวยสวยสวย เนี่ย ไปออกอีกแล้ว ออกหูใดเนี่ย ออกไปแล้วครับเสียดายรีเขียงหมูตักอีกแล้วครับ ตักอีกแล้วครับ อ๊บอ๊บ สองตัวสองตัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยอุ้ยลมแรง ใหญ่กว่านี้อีกตัวออกนะ ใหญ่กว่านี้ เสียนออก
ถึงจะแต่
<laughs> มือย่อขาด ถุงกระเทียว ถุงกระเทียวขาดบ่มีแนวใส่เปล่าเสียห่อ อุดอะ ได้เสียห่อเรายังได้ตั้งหลาย โอ้มือนี่มือหมานของเสียนย่อครับคุณ นี่
ปักหลาย
เฮ้ยเสียดายเนาะเขาเที่ยวเดียวสามสี่ตัวออกประตูไงเฮ็ดหลุดเบิด
มึงห้อยกู
ได้หลายครับเป็นสิบโลมือนี่ครับ ก็ต่ำกว่าสิบห้าโลพุ่นละเสียนออกมือนี่ได้หลาย หลายครับ หลายที่สุดในรอบประวัติการ มือนี้
ได้สามสิบโลมั้ง
มือนี้ยกยกจนตะเวนแดงปิดลิด <laughs> ยกจนค่ำมันเบิ่งตะเวนกัน ตะวันลงรูตะวันตกดินนะครับเสียนย้อนอยู่ในน้ำอยู่ครับ มือนี้หมานมือหมานครับหมานตอนค่ำ
ไปดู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 
แต่ลองยกดู
เออได้หลายตั้งแต่ก็ได้เจ้าเนาะ
เสียนออก โอ้โห โอ้ สิบโลขึ้นครับ เสียนออบ ได้หลายครับ
แล้วได้หลาย
ถือป่าแค่สองชั่วโมงนะครับ
ขนาดออกเบิดน้าเนี่ย
พอมันถือเบิดมือนะครับเนี่ย
ขนาดออกเบิดน้า
วันนี้ ตะวันรับฟ้าแล้วครับ เสียนยอ ยกยอเพิ่นมือนี่ ถือปลาช่วงแล้งครับ กำลังเตรียมตัวเก็บยอกัน ยกจนมืดแล้วครับมือนี้เพลินยอเพลินป่า
กันก็มันกันแล้วเว้ย
เป็นเสียนแบบ เสียนเบียบยกยอชั่วโมงกว่าๆโอ้แต่ละคนเป็นสิบโลขึ้นแล้วครับมือเนี่ยมือหมานของเซียนยอ มันบ่ได้ถือเบิดมือนะครับ ที่ถือแบบนี้ถือแค่ช่วงเวลาระยะเวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเป็นปลาพุ่นเซียนลี่เขียงหมู เอ้ยปลา มีแต่ปลาสวยๆทั้งนั้นปลานิล
ดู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 
พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยแต่ละตัว
ตัวใหญ่อีหลีแล้วออกมา
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเลย
มือหมานเด้อมือเนี่ยมือหมาน
เปิดมามาเลย
เออ
เดี๋ยวกันได้ขอขอตอนยังไทย
แต่เบิ่ง
ไปไทยเนี่ยนะ
นี่เซียนเซียนจูยกขึ้นมาไหวแล้วพุ่น
ยามได้หลาย
<laughs> มาเทียแรกมาเทียแรกกับหมาน มาเทียแรกกับหมานเลย
อยู่มาที่แรกเลย
พุ่น
มัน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 ได้ด้วย
เออพุ่น
ก็มาที่แรกเลย
มันมัน
พุ่นน่ะโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวใหญ่กว่านี้เนาะออกน่ะเนาะ
ตัวละโล ตัวโลกลัวพุ่นเนี่ยนี่ปลาเนี่ย
มันโอ้ยปลาจูได้ซื้อโตแล้วจ้ะนะ
ตัวละโล
ก็บอกว่าซื้อโต
มาเป็นฝูงครับตัวใหญ่กับ
คนฟังอีจู
สะออนกับปลามือเนี่ยหมานทุกคนละเสียนยอหมานเป็นมือเป็นมือที่หมานที่สุด
ดูเดี๋ยวเสียตัวใหญ่ชัก
ที่ยกยอมาในปีนี้นะครับ นี่ถือว่าหมานสุด
ว่าไงกับตัวใหญ่กันเสร็จ
บ่ได้ถือเบิดมือนะครับนี่ถ้าถือเบิดมือไปเบิดดอก
พวกไม่ใหญ่แหน่พวกไม่ใหญ่ อันนั้นดูไปถือ
ถือแค่ประมาณบ่เกินสองชั่วโมงได้ยกยอครับถือปลา
โอ้ได้ด้วยจูเฮ้
ตามเจ้า
ช่วงเช้านี่ได้พูละโล
แม่น
เสียใจด้วย
ช่วงบ่ายมานี่ ได้หลายๆนั่นแหละครับ
มันย้อยใหญ่ไหม
มือนี่
อุปกรณ์ทุกเจ้าน่ะเอาไปเอา
สิบโลขึ้นแล้วครับสิบห้าสิบหกโลพุ่นแล้วครับแต่ละคน บางอันนี้ประมาณแปะแปะยี่สิบโลพุ่นแล้วครับ
อยู่ใส่ก้อนไม่ถึงได้ใส่
แต่ มาเท่าเก่า
คุณนะครับ
เดี๋ยวมาอีกแต่ไม่รู้นะ
มาอีหลีปะไปตัวไปยัง
โอ้บอก
รถบัลลังก์มีอยู่
มันมันมันมือเนี่ย หมายมือนี้ก็ค่อนข้างกว้างครับแต่ว่าก็หมาน
มาอย่างนี้แค่
เนี่ยก็มายกน้อยตัวพ่อหรอ
มือนี้ยกคำเลยครับเช่นยอเพลินปลาครับ เพลินปลาปลาถึกดีไร
จะเป่าปากอะ
เปลี่ยนยกมา คลิปหน้าที่เป็นยกทางไหนจะไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ